งานนี้ทำเอาชาวเน็ตตามสืบกันสนั่นหลังเมรี คำภีร์ลูกสาวศิลปินเพลงเพื่อชีวิตปูพงษ์สิทธิ์ คำภีร์ได้ออกมาโพสต์เรื่องราวรวมไปถึงแฉดาราสาวช่องน้อยสีที่พยายามตามรังควานไม่หยุด อีกทั้งยังคาดเดาว่าอาจจะเป็นเพราะเปิดตัวคบหาดูใจกับนักร้องหนุ่ม อย่างแอมมี่ ไชยอมร หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามแอมมี่เดอะบอททอมบลูซึ่งเธอได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าว ลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่าดาราเด็กน้อยช่อง 3ท่านหนึ่ง ตามรังควานตูไม่หยุด ใช้แอกหลุมขยันส่งข้อความมาหาตู แค่เพราะตูเป็นแฟนใหม่ของแฟนเก่านาง 6. ในขณะที่น้องตามรังควานพวกตูอยู่ น้องก็มีการเปิดตัวแฟนใหม่ละเด้อ 7. สงสารแฟนใหม่น้องค่ะ ถ้า not for fun ก็ make it real หน่อยค่ะ 8. ถ้าเหตุผลที่ทำแบบนี้ทุกครั้งคือเพราะเมาแอลหรือไปเมายามา ก็ไปนอนไม่ก็บำบัดค่ะ 9. หน้าจอน้องดูดีนะคะ ห่วงอาชีพตัวเองเถอะ ถ้าน้องทำตัวดีๆ น้องน่าจะงานรุ่งกว่านี้ 10. แฟนใหม่น้องก็ได้ทั้งเล่นหนังนักเลงดังทำงานศิลปปังศิลปปังพากันดึงขึ้นไปสูงสูงค่ะ อย่ามาทำตัวต่ำกับตู อีกทั้งยังได้โพสต์ภาพแชทเอาพร้อมระบุข้อความไว้ว่าแชทครั้งแรกสุดที่ทักมา vs แชทครั้งล่าสุดที่ทักมาแอคใหม่แต่พฤติกรรมเดิมจบปิ๊ง ตูก็ไม่ได้บล็อกแอคจริงมุงนะ public มาตลอด